ตอนแรกนะปวดขาสิไม่ยังไง
ปวดหัวเข่านี่
ปวดหัวเข่า อันเมื่อแรกมาเห็นก็ยังอันนอนเมียเอาสาวหลอกเป็นนี่อย่าง
<laughs> ปวดแอว
ปวดแอว
เออ
เอาลุกนั่งว่าได้สิ
ปวดแอวนะ การนั่งได้อยู่เด้อเฮานั่งไปมันก็สิปวดนะ
ปวด อ๋อนั่ง
นั่งไปโดนๆจังซี่มันสิปวดเจ้าเจ้าค่อยปวดขึ้นปวดขึ้นปวดแห้งขึ้นแห้งขึ้นเรื่อยๆนะมันก็สิเออ
บ่
บัดนี้เฮาก็ต้องนอนลงนะต้องเงียบลง
อ๋อ เมียบลงเมียบสาวหลอกเอา
นะ มีบันปิดซอกหลอกก็ซื้อดอกบ่ได้สาวดอกปิดซอกหลอก
เด็ดซักหลอก
เออ
บัดนี้ก็ซื้อยาซื้อหยังมากินก็บ่ถูก
โอ้ยยาอีหยังก็มากินอยู่ก็พอปานนั้นล่ะว่าไอ้ท่าอินเทอร์อีหยังน้ำผลไม้อินท่าก็ขวดละ1,200พุ่นเด้
บ่ <laughs> ซื้อมากินน่ะ
เออ
มันดีขึ้นบ่เนี่ย
จักแล้วก็เห็นแต่มันอยู่จังเก่านี่แหละนะก็ว่ามันบ่ดีแล้วนะ
วันนี้ก็เลยอันฮอดไอ้อิหยังก็อันน้ำมันพืชอิหยังอันน้ำมันเขา
น้ำมันจมูกเขาว่า
อ๋อ
จมูกเขา
บ่ ก็
ป้องว่า
ซื้อมาแล้วก็
ซื้อมาแล้วก็มากินเบิ่งอยู่2-3มื้อนี่ล่ะว่า มาห้อยไว้นี่ล่ะ เหลียวไปเห็นสิหากว่าบาดนี้กู เออเลอเออเลอเลอขึ้นมาสิหากเป็นนั่นแล้ว
กินว่าถือกยาของแล้วสิ
ก็เป็นแนวนี้กูบ่ถือดอกเด้อว่ะ
ครับ วันนี้เลยซื้อแล้วซื้อยาผมบัดนี้
ลองไปเบิ่ง เออก็เลยซื้อมา
เป็นยังไงมัน ซื้อพานาเดียเนาะซื้อ เขาขวงครับอันเคดี กินแล้วบัดนี้ก็ ดีขึ้น
กินแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นอยู่เดะมันบ่เมื่อยเวลาเราไปเฮ็ดเวียกจั่งซี้ก็
ย่างได้สบาย
ไปเก็บม้อนเก็บปันไว้ได้มื้อละหลายถุงเนี่ย5-6ถุงก็
อ๋อบ่เมื่อยเด้
เก็บม้อนก็บ่เมื่อยเด้มา
เข้าที่ปวดก็หายไป
ก็บ่หายแต่ว่ามันก็ดีขึ้นอยู่มันก็ไปได้มาไสรู้สึกว่าเออมัน
บ่ปวดหนักคือเก่า อ๋อ
ย่างคล่องขึ้นแน่อยู่จังซี้นะก็ไปได้ละ
บ่ คือไป เฮ็ดงานเฮ็ดหยังได้ปกติ
เอ อไปไสไปนั่งมาไสก็ได้ไปสวนไปหัวเก็บม้อนเก็บปันนี่ล่ะ
อ๋อ <laughs> โอ
เฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ด้ไร่เฮ็ดนาดอกเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดดอกไร่นาน่ะ
แต่ว่า ซำนี้ก็ถือว่าดีแล้ววันเนาะยา
เออส่ำนี้เราก็ถือว่าดีแล้วก็เฮาแต่สิกินเนาะก็เออได้พอสิกินนะ
ได้ได้2 ขวด บ่ทันเบิดติ
กินเบิดแล้วเด้ออันนึง
นี่หยังอันเกดี
ขวดขาวๆ
ขวดขาวๆอ๋อ
สีขาว
แท่นสีแดงบ่ทันเบิด
มันอยู่น้อยๆว่ะ
อ๋อ
มันกินเปียงคนแล้วตอนนี้
2 ขวดก็ ขวดละเดือนได้2 เดือนบ่
ได้แล้ว ได้พอปุ๊
ประมาณนั้น
เจ้าเนี้ยนะเพิ่นคือว่ามีขวดสี่เหลี่ยมที่หยัง
ให้มันได้ 2 เดือน อ๋อนั่นล่ะนั่นเขาเรียกว่าผมขวดใหญ่ได้บาด
เออ